คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อประโยชน์ทางการศึกษาสำหรับเด็กเท่านั้น โดยได้ดัดแปลงมาจากคลิปวิดีโอต่างๆ เพื่อประโยชน์ทางการเรียนรู้ทางการศึกษาสำหรับเด็ก โดยไม่ได้แสวงหาประโยชน์ใดๆ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนพบกับ Kruyui นะคะ ในคลิปประกอบการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษในวันนี้ Kruyui มีเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้ adverbs of frequency นั่นก็คือคำกริยาวิเศษบอกความถี่นะคะคำเหล่านี้มักจะพบในการใช้ประโยคภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า always usually นะคะ often นะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆคำที่เด็กๆมักจะเจออยู่บ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้รู้ว่าคำเหล่านี้ควรที่จะใช้ในเวลาไหน เราจะเจอในเหตุการณ์อย่างไรนะคะ คำเหล่านี้เป็นการบอกความถี่ของเหตุการณ์นั้นๆค่ะ ว่าเราจะใช้ยังไง เรา Kruyui มีคลิปให้เด็กๆได้ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เพื่อที่จะได้เข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยจ้า Let's go!
Adverbs of frequency ก็คือกริยาวิเศษแสดงความถี่ โดยเราจะนำ adverbs of frequency นี้มาช่วยบอกถึงความบ่อยหรือความถี่ของเหตุการณ์ หรือการกระทำต่างๆ เราจึงใช้ตอบคำถาม how often หรือที่มีความหมายว่า บ่อยแค่ไหนได้ด้วย เรามาดูกันนะคะว่า ในคลิปนี้เราจะนำเสนอ adverbs of frequency คำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะ always always มีความหมายว่าเป็นประจำหรือสม่ำเสมอ usually usually มีความหมายว่าโดยปกติ frequently frequently มีความหมายว่า บ่อยๆ often often สำหรับคำนี้นะคะ เราสามารถออกเสียงได้สองแบบด้วยกัน เราจะออกว่า often หรือ often ก็ได้นะคะ โดยมีความหมายว่า บ่อยๆ sometimes sometimes มีความหมายว่า บางครั้ง occasionally occasionally มีความหมายว่า ในบางโอกาส seldom seldom มีความหมายว่า ไม่ค่อยจะ หรือนานๆครั้ง Rarely rarely มีความหมายว่า แทบจะไม่เคย และ never never มีความหมายว่า ไม่เคย เนื่องจาก adverbs of frequency นั้นเป็นคำกริยาวิเศษที่ใช้บอกความถี่หรือความบ่อยของการกระทำ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันนะคะว่า adverbs of frequency แต่ละคำนั้นบอกถึงระดับความถี่กี่เปอร์เซ็นต์ คำแรกนะคะ never ไม่เคย บอกระดับความถี่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่เคยทำเลย Rarely rarely แทบจะไม่เคย ระดับความถี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ Seldom seldom ไม่ค่อยจะ หรือนานๆครั้ง ระดับความถี่ สิบเปอร์เซ็นต์ Occasionally occasionally ในบางโอกาส ระดับความถี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Sometimes sometimes บางครั้ง ระดับความถี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Often often บ่อยๆ ระดับความถี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Frequently frequently บ่อยๆ ระดับความถี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Usually usually โดยปกติ ระดับความถี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Always always สม่ำเสมอ ระดับความถี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำเป็นประจำสม่ำเสมอนั่นเอง นี่เป็นเพียงเปอร์เซ็นต์โดยประมาณเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะบอกให้รู้ถึงระดับความถี่ของแต่ละ adverbs of frequency นะคะ ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ที่ตายตัวเสมอไปนะคะ เรามาดูวิธีการเรียงคำในประโยคนะคะว่า เวลาเราจะพูดหรือเวลาเราจะแต่งประโยค เราจะวาง frequency adverb หรือ adverb of frequency ไว้ตรงส่วนไหนของประโยคนะคะ เราเริ่มต้นประโยคด้วย subject หรือประธานของประโยค ตามด้วย adverb ในที่นี้เราหมายถึงคำกริยาวิเศษที่ใช้บอกความถี่ และ main verb หรือกริยาหลักของประโยคนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ I เป็นประธานของประโยค Always เป็นคำกริยาวิเศษที่ใช้บอกความถี่ Watch เป็นคำกริยาหลัก ที วี in the evening ทวนประโยคอีกครั้งนะคะ I always watch T V in the evening. I always watch T V in the evening. มีความหมายว่า ฉันดูทีวีในตอนเย็นเป็นประจำ Jane often goes to the movies. Jane often goes to the movies. Jane often goes to the movies. มีความหมายว่า เจนไปดูหนังบ่อยๆ สรุปก็คือเราจะวาง frequency adverb หรือ adverb of frequency นี้ หน้าคำกริยาที่ต้องการจะบอกความถี่หรือความบ่อยนั่นเองนะคะ Often goes always watch เรามาดูวิธีการเรียงคำในประโยคในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ถ้าประโยคนั้นมี verb to be นะคะ เราจะมีวิธีการเรียงอีกแบบหนึ่งก็คือ เริ่มต้นประโยคด้วย subject หรือประธานของประโยค ตามด้วย be ตามด้วย adverb ในที่นี้เราหมายถึงคำกริยาวิเศษที่ใช้บอกความถี่ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ I เป็นประธานของประโยค am เป็น verb be always เป็นกริยาวิเศษที่ใช้บอกความถี่ happy I am always happy. I am always happy. มีความหมายว่า ฉันมีความสุขเสมอ สมชาย is usually well dressed. สมชาย is usually well dressed. สมชาย is usually well dressed. มีความหมายว่า ปกติแล้วสมชายจะแต่งตัวอย่างดี สรุปก็คือเราจะวาง adverb of frequency หลัง verb to be am always is usually More examples เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ She never reads in bed. She never reads in bed. มีความหมายว่า เธอไม่เคยอ่านหนังสือบนที่นอน Joe seldom gets up before six o'clock. Joe seldom gets up before six o'clock. นานๆ ครั้งที่โจจะตื่นนอนก่อนหกโมงเช้า I sometimes have dinner at eight thirty. I sometimes have dinner at eight thirty. บางครั้งฉันรับประทานอาหารเย็นตอนสองทุ่มครึ่ง I rarely go to bed late. I rarely go to bed late. ฉันแทบจะไม่เคยนอนดึกเลย Tom's car is usually dirty. Tom's car is usually dirty. ปกติแล้วรถของทอมมักจะสกปรก They are often late for school. They are often late for school. พวกเขาไปโรงเรียนสายบ่อยๆ ค่ะ เรามาทบทวนในเรื่องของการวางตำแหน่งของ adverb of frequency กันอีกครั้งนะคะ ว่าเราจะวาง adverbs of frequency นี้ตรงจุดไหนของประโยคนะคะ มาดูประโยคแรก She never reads in bed. เราวางคำว่า never ซึ่งเป็น adverb of frequency นี้หน้าคำกริยา reads เพื่อเป็นการบอกความถี่ของ reads หรือการอ่านนะคะว่าเราอ่านหนังสือบนที่นอนนี้บ่อยแค่ไหน ประโยคที่สอง Joe seldom gets up before six o'clock. เราวาง seldom หน้าคำว่า gets up เพื่อขยายให้รู้ว่าตื่นนอนก่อนหกโมงเช้าเนี่ยบ่อยแค่ไหน I sometimes have dinner at eight thirty. วางคำว่า sometimes หน้ากริยา have เพื่อขยายให้รู้ว่าเรารับประทานอาหารเย็นสองทุ่มครึ่งบ่อยแค่ไหน I rarely go to bed late. เราวาง rarely หน้ากริยา go เพื่อขยายให้รู้ว่า go เนี้ยหรือการเข้านอนดึกเนี้ยนะคะ บ่อยแค่ไหน เรามาดูตัวอย่างประโยคที่มี verb to be นะว่าเราวาง adverbs of frequency ไว้ตรงจุดไหนของประโยคนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากประโยคที่ไม่มี verb to be ข้างต้นที่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็คือเราจะวาง adverb of frequency นั้นหลัง verb to be เช่น Tom's car is usually dirty. เราวาง usually หลัง is. They are often late for school. เราวาง often หลัง are สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ หวังว่าน้องๆ หรือทุกท่านจะได้รับความรู้จากคลิปนี้บ้างนะคะ ก็อย่าลืมนำไปฝึกและทบทวนกันนะคะ